เจ็ดล้านอะ
แล้ว พิมพ์แม่พิมพ์เลยแกงกองแกงแกงเขียวหวานหวานหอหวานหวานเอ็มหวานพิมพ์ยังไงหอหีบก่อนแม่พิมพ์หอหีบหอหีบอะไรแม่บอกว่าหวานหวานวอแหวนแล้วอะไรวาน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 เอกหวานหวานหรืออะไร บอกแม่แม่ฟังหนูหอยหีบแม่หอยหีบก่อนหวานหวานคือสะกดหอยหีบแล้วค่อยวอแหวนแม่ แม่แม่ฟังหนูว่าหอหอหีบก่อนแล้วค่อยวอแหวน หวานหวานแม่เจอคำว่าหวานหวานคืออะไรวอแหวนแล้วอะไรต่อไม่อะไรไม่เอกไม่โทไม่อะไร โอเคแล้วแต่แม่จนแม่ก็พิมพ์แกงเขียวหวาน จ้ะแม่ก็พิมพ์แกงเขียวหวานดีนะ YouTube ฉลาด แม่กูก็ได้ทำแกงเขียวหวานสมใจ ว่าโอเคตามสบายเลยแม่แกงเขียวหวานไม่เชื่อกูว่าหวานมีหอยหีบ โอเค
ก็แล้วแต่แม่
ก็แล้วแต่แม่เลย YouTube YouTube แกทำแกทำให้ฉันดูโง่ YouTube
โอ๊ย โอ๊ย